สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูการ ผสมเทียมหมู
อืม อืม
นี่เราจะผสมเทียมหมูนะครับ อันนี้หมูพันธุ์อะไรพ่อ ครับพ่อหมูพันธุ์อะไร
อันนี้ โดรก
เดอะร็อก โดยเดอะร็อก ผสมด้วยเชื้อของอะไร เดอะร็อกเหมือนกัน
แม่ก็
แม่เดอะร็อก
แม่รัชวัย
แม่
แม่รัชวัย เลน
ตอนนี้กำลังจะ เอา เชื้อเข้าน้ำเกลือใช่ไหม ล้างด้วยน้ำเกลือ
โอ้ยเจ็บ
น้ำเกลือมาล้างก่อนขั้นแรก แล้วก็เอา
แม่ใหม่
จูเทียมยัดเข้าไปจูเทียม อันนี้ก็แม่ใหม่ครับยังไม่เคย ผ่านการผสมผ่านการท้องมา แม่กี่เดือนแล้ว
8 เดือนแล้ว
8 เดือนครับ
แต่
แม่หมู8 เดือน
อยากลองจับมัน
นูจับมันไม่ได้เดี๋ยวมันจะ ตอนนี้ก็ได้เสียบจูเทียมเข้าไปแล้ว
จืดกับเตร
เจ้าไก่หายไปไหน ประโยคไก่หายไปไหน
ไก่ตายหมดแล้ว ขายหมด
เอา มี เนี่ยตรงนี้เคยมี
ตอนนี้ก็จะเอาเชื้อมาแล้ว โดยการให้ได้ แม่หมูได้กลิ่นเชื้อเทียมก่อนตอนแรก
อยากจับมันนะ
จับมันไม่ได้เดี๋ยวมันจะตื่นรออยู่ตรงนี้แหละ
เด็ก
เอาตื่นทำไม
มันจะร้อง ตอนนี้ก็ได้ การฉีด เชื้อเทียมเข้าไป เชื้อเขาขายยังไงพ่อ
200
หลอดหนึ่งอะ
เฮ้ย
หลอดละ200
เฮ้ยเจ้าพาไปดูปลาหน่อย
เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนเสร็จก่อน
มาไปดู เอาก่อน
อยู่ในบัตตัว
เจ้า
<laughs> ต้องขึ้น
ต้องมานั่งตรงนี้
ไปขึ้นไปกล้าขึ้นไหม
นั่งตรงนี้เลยนั่งขี่มัน
แล้วพอจะไปขี่มันเนี่ย
ขี่เนี่ย
เดี๋ยวปูจะขี่ครับตอนนี้ทำการ ขึ้นหลังหมู หมูแม่ใหม่ครับตื่นหน่อย
ขี่ว่ะ จะไม่ขี่ว่ะ
เราจะขี่หมู นี่จะทำการขึ้นหลัง <laughs> มันอยู่ไม่นิ่งไง
เอ้ยเปิ้ลตื่นคนหนึ่ง
คนเยอะคนเยอะ
คนเยอะ ทำไมเธอค่อยมุกเนี่ย มันกลัวโตอะ
<laughs>
กลัวคนโตอะมานะ
ต้องขีดกี่หลอด สมัยนี้มีอะไรกี่ผสม ก็น่าเต็ม
นี่จะมาบาเท
บาเท
นี่ก็กิน
ไม่ได้เจียมจุบาเลย
กินกันนี่ก็ยังกินกินกิน กิน กินกิน กิน กิน